ถามมาเมื่อเวลา 19:03 น.จากคุณพาโวนะครับตอนแรกผมอ่านว่าพาโว ตัว P ตัว A ตัว V ตัว O นะ คือเขาสังเกตการเรียงธรรมะบางหมวดทำไมขึ้นไม่เหมือนกันลงท้ายไม่เหมือนกัน ไปเห็นหมวดหนึ่งอันนี้ขึ้นก่อนไปเห็นอีกหมวดหนึ่งอันนี้ขึ้นก่อน <laughs> ก็เลยสงสัยว่า ในปฏิจจสมุปบาท มีอวิชชาไล่ลงมาหาคำว่าสังขารนะแล้วก็ไปหาเวทนานะครับ ถามว่าทำไมสังขารจึงมาก่อนเวทนา ทำไมไม่เรียงตามลำดับเบญจขันธ์ที่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับพ่อท่าน
อ้าวค่อยๆศึกษาไปนะ การศึกษาที่รู้จักปฏิจจสมุปบาทนั้นนะ มันเป็นการศึกษาที่ ของคนฉลาดขึ้นคนมีการศึกษา จึงสามารถที่จะเข้าใจถึงปฏิจจสมุปบาท11หรือ12นะที่ท่านตั้งเป็นสูตรทฤษฎีเอาไว้ นะปฏิจจสมุปบาท11 12ตัว ส่วนขันธ์ห้านั่นนะหรือสังขารมันอยู่ในขันธ์ห้า
ครับ
เป็นตัวที่สามของขันธ์ห้านั่นนะ
สี่ครับ
ก็แน่นอน นะเวทนาขึ้นก่อนสังขาร แต่พอมองเป็นปฏิจจสมุปบาทสังขารมันคือก่อนเวทนาตั้งไกลไกล
ครับ
แต่มันเป็นตัวเดียวกันนะ สังขารก็คือองค์รวมของการปรุงแต่ง เวทนาก็คือองค์รวมของการปรุงแต่ง จริงๆแล้วแม้แต่วิญญาณก็เป็น องค์รวมของการปรุงแต่ง
ครับ
เพราะงั้นพระพุทธเจ้าถึงฉลาดว่า ไอ้จะปรุงแต่งมันก็ต้องมีสิ่งที่ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป มารวมกันปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งผสมผสมปรุงกันเข้าไป มันก็ต้องมีสองอย่างอย่างเดียวมันจะไปรวมกับอะไรเดียวก็ เดียวมันก็ไม่ได้ไปรวมกับอะไร มันต้องมีสองขึ้นไปนี่เป็นความฉลาดจนเถียงไม่ได้เป็นเรื่องจริง ท่านก็ให้เรียนแยกรูปแยกนามเป็นสองให้ได้ แยกกาย แยกภายนอกภายในแยกไปเรื่อยๆเทวะแยกเป็นสอง เป็นกายเป็นภายนอกภายในเป็นกายเป็นจิตเป็น อะไรต่ออะไรต่างๆนานาแม้แต่แยกเวทนาในเวทนากายในกายจิตในจิตธรรมในธรรม ก็ทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่ต่างๆเพราะฉะนั้นในเจโตปริยาน16เนี่ยจึงมีทีละคู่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 จนจบสุดท้ายเลย นะกี่คู่อ่ะ16ก็8คู่
ครับ
เจโตปริยาน16ตั้งแต่ ราคะสราคะนี่ประกอบกันขึ้นเป็นราคะ ทำให้มันไหม้ก็เรียกว่าวีตะเพราะราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีเป็นสามตระกูลใหญ่ของกิเลสนะ ก็เป็นคู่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 ก็รู้ทีละคู่ทีละคู่ รู้อะไรที่มันเป็นราคะก็เอาออกรู้อะไรเป็นโทสะเอาอะไรเป็นโมหะก็เอาออกฆ่าออกฆ่าออกฆ่าได้ไปตามลำดับ ทั้งจิตตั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 ง ก็อีกคู่ จากมหคตะอมหคตะก็อีกคู่ อย่างนี้เป็นต้น จนกระทั่งถึงสอุตระกับอนุตตระก็อีกคู่ นะ จิตที่มันทำเจริญขึ้นเจริญขึ้นจนกระทั่งถึงสอุตระกับอนุตตระ มันเจริญแล้วคนที่ปฏิบัติจริงนี่จะมีญาณปัญญาตัดสินรู้แล้วโอ้เจริญแต่มันยังไม่จบนะมัน รู้เลยรู้ในตัวเองมันยังไม่จบยังไม่จบ นะ เพราะงั้นมันจะจบได้อย่างไรก็ต้องรู้ตัว ตั้งมั่นซึ่งเป็นสองอีกมันคู่ตั้งมั่นกับหลุดพ้น หรือเป็นผู้ที่ ไม่มีแล้วหายไปแล้ว หลุดพ้นก็คือหายไป ตั้งมั่นก็คือยังอยู่ หลุดพ้นก็หายไป เป็นสภาวะสองสภาวะธรรม ตั้งมั่น ก็อยู่นะ วิมุตติหลุดพ้นหายไปไม่มี ก็คือมีกับไม่มี รวมเป็นโหติกับนะโหติ หรือนัตถิกับอัตถิ มีกับไม่มีมีอัตถิไม่มีกับนะ มีกับอัตถิไม่มีกับนัตถิ โหติก็มี นะโหติก็ไม่มีอย่างนี้เป็นต้นพยัญชนะ พระพุทธเจ้าถึงสรุป ให้รู้สองอย่างนี้มีก็ไม่มีเนี่ย นะ อย่างนี้เป็นต้น
ครับผม
ผู้รู้ความมีความไม่มีแล้วในสภาพที่คุณต้องรู้ความจริงใน ทิฏ
ครับ
ธรรมะ
ครับ
ในปัจจุบันชาติ
ครับ
มันก็คือมีคุณยังมีคุณยังไม่ตาย เพราะต้องอยู่กับไม่มีเป็นฐานอาศัย เนี่ย